โอเคครับกราบสวัสดีชาว MineNonny ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ MineNonny นะครับผม หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการทำงาน 6 วันกันนะครับ ก็คือผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนน่ะน่าจะต้องเคยผ่านจุดๆนั้นมาก็คือทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์หรือก็คือ 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งไอตัวเลขตัวนี้มันเป็นตัวเลขที่กำหนดมาจากกระทรวงแรงงานของประเทศไทยก็คือเขาจะกำหนดว่าประเทศไทยเนี่ย เราจะต้องทำงานให้ได้ 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คือ limit อยู่ประมาณนี้นะครับผม เมื่อนำมาคำนวณเนี่ยก็คือ 1 สัปดาห์มันมี 7 วันใช่ไหมครับ แล้วก็เอา 6 คูณ 8 ชั่วโมงไปเนี่ย 6 วันคูณ 8 ชั่วโมงมันก็จะได้เป็น 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งมันพอดีเป๊ะๆเลยนะในการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์เนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่า นายจ้างเนี่ยก็เลยแบบกดเต็มแม็กไปเลย <laughs> สำหรับ 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับผม ก็ ถ้าเกิดเรามาคิดดูเปรียบเทียบเนี่ย ประเทศที่มีการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ก็เดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามีอยู่ มากนะครับผมก็ยังมีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าประเทศที่ทำงานเนี่ย 5 วันต่อสัปดาห์ก็มีเยอะไม่แพ้กันเลยเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นแคนาดาสหรัฐหรือว่าประเทศญี่ปุ่นพวกนี้ก็ทำงานกัน 5 วันต่อสัปดาห์กันเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายของเขากันนะครับ การยืดหยุ่นเนี่ย การทำงาน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือว่าคิดเป็น 6 วันเนี่ย ถ้าเกิดพนักงานเนี่ยอาจจะมีการยืดหยุ่นอาจจะเป็นแบบทำงาน 5 วันกับอีกประมาณครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบทำงาน เสาร์เว้นเสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพอมีนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย งานของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำ6วันนะถ้าเกิดไม่ใช่แบบเป็น งานที่เป็นนั่งออฟฟิศนั่งอะไรอย่างเงี้ยออฟฟิศก็อาจจะ5วันภาครัฐก็5วันอะไรอย่างเงี้ย แต่เกิดเป็นงานที่ต้องดูแลความปลอดภัยอย่างพี่รปภ.เนี่ยอาจจะ7วันไปเลยก็ได้นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนายจ้างมันก็เป็นการตกลงของนายจ้างกับลูกจ้างนั่นแหละแต่ว่าเขาก็น่าจะมีเขียนใน job description อะไรเงี้ยซึ่งผมก็เคยทำงาน6วันต่อสัปดาห์ก็เคยทำมาแล้วนะ ผมบอกเลยนะว่า ผมเคยทำงานทั้ง6วันต่อสัปดาห์แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็น5วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็เคยเหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆคุณภาพชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันมากๆเลยนะ แต่ว่าไอ้2ที่เนี่ยผมก็เงินเดือนมา5วันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าผมมีประสบการณ์มาแล้วไง แต่ว่าเรื่องของการทำงาน ระยะเวลาเนี่ย มันให้ความรู้สึกว่ามันมีการใช้ชีวิตที่ มันดูเขาเรียกอะไร work life balance มากยิ่งขึ้นอ่ะในการทำงานใน5วันต่อสัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆ แล้วยิ่งถ้าเกิดมันเป็นตัวเลือกที่ว่าบ้านคุณอยู่ใกล้กับที่ทำงานเนี่ย โหยิ่งสบายก็ไปใหญ่เลยก็คือทำงาน5วันต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปกลับเนี่ย อ่ะ1คือประหยัดเวลา2ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมครับมันก็ยิ่งทำให้ชีวิตเรามันแฮปปี้มากยิ่งขึ้นกับการทำงาน5วันแล้วถ้าเกิดยิ่งอยู่ใกล้บ้านเราเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินค่าที่พัก ค่าคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าตรงนั้นใช่ไหมมันก็ save เงินในกระเป๋าเราเข้าไปด้วยนั่นเอง ซึ่งการทำงาน6วันต่อสัปดาห์เนี่ยเอาจริงๆแล้วทางบริษัทเนี่ยเขาก็คงจะมองว่ามันเป็นการที่จะทำให้ธุรกิจเขาเติบโตได้อย่างรวดเร็วแต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับการ management ของงานของแต่ละที่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าการทำงาน6วันต่อสัปดาห์มันจะต้องดีเสมอไปมันก็ไม่เชิงนะครับผม ไม่งั้นบริษัทญี่ปุ่นเขาจะก้าวหน้าเขาจะพัฒนาแล้วก็เขาจะไปได้ไกลขนาดนั้นยังไงถ้าเกิดเขาทำงาน5วันแล้วประสิทธิภาพเขาน้อยกว่าจริงไหมครับ มันก็อาจจะเป็นความจำเป็นของการทำงานด้วยแหละอาจจะเป็น ในเชิงของอุตสาหกรรมอะไรเงี้ย เพื่อให้งานเขาอะแบบดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องอะไรเข้าไปก็ว่ากันไปนะก็แล้วแต่มุมมองของผู้บริหารอีกอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าเรามาในส่วนของ การทำงานของ5วัน ต่อสัปดาห์เนี่ย ซึ่งมันก็หาได้น้อยมากๆนะเพราะว่าผมเคยไปเปิดแมปดูเนี่ย ในบริเวณรอบบ้านผมเนี่ยเอาจริงๆ มันก็มี5วัน6วันก็มีนะ แต่ว่าถ้าเกิดผมเทียบแบบเป็นอัตราส่วนเลยนะ ถ้าเกิดเทียบอัตราส่วนเนี่ย อะ เต็ม10แล้วกันนะ ถ้าเกิดรอบบ้านผมเนี่ย ที่ผมเคยลองเปิดดูนะ การทำแต่ละที่เนี่ย ที่ทำงาน5วันต่อสัปดาห์เนี่ย มันมีแค่1ใน10เท่านั้นเอง ก็จะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจาก100ก็คือมันประมาณ 10% หรืออาจจะไม่ถึง 10% เลยด้วยในการที่เราจะไปหาสถานที่ทำงาน ใกล้บ้านของผมนะ แล้วก็ทำงานแค่5วันต่อสัปดาห์เนี่ยซึ่งมันน้อยมากๆมันแทบจะไม่มีเลยด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็น6วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมหรืออาจจะอย่างดีหน่อยก็อาจจะมี เป็น 5 วันอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดวันเสาร์เว้นเสาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะพอมีอยู่บ้างแต่ก็มันก็เรียกว่าน้อยอยู่ดีนั่นแหละ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังนะครับผม ว่าทำไมเราต้องทำงาน6วันต่อสัปดาห์มันเป็นไอเดียแบบ ไอเดียมันยอดแย่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็คือข้อมูลเนี่ยผมนำมาจากข้อมูลจาก LinkedIn นะครับผม แล้วก็เป็นข้อมูลที่เขียนโดยกรุงเทพธุรกิจนะ อันเนี้ยมันไอเว็บ LinkedIn เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์หางานระดับโลกนะครับผม มันได้อธิบายไว้ถึงประเด็นที่ว่าในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานถึง 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อาจจะส่งผลเสีย ร้ายแรงต่อสุขภาพจิตชีวิตครอบครัวแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงไปด้วย อีกทั้งนะครับผมหน่วยงานด้านสุขภาพทั่วโลกเนี่ยต่างก็ออกมาสนับสนุนให้คนทำงานเพียงสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง เนื่องจากว่าพวกเขาพบว่าการทำงานล่วงเวลาเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าโรคหัวใจแล้วก็ภาวะหัวใจวายได้ เนื่องจากว่าเมื่อมีเวลาน้อยลงพวกเขามักจะละทิ้งนิสัยที่ดีต่อสุขภาพเช่นมองข้ามการออกกำลังกายใช้วิถีชีวิตที่มีความตึงเครียดสูงไม่มีเวลาในการทำอาหารกินเองกินอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มันไม่มีประโยชน์ไม่มีเวลาผ่อนคลายให้ตนเองและก็ครอบครัวและก็เพื่อนฝูงดังนั้นการทำงานล่วงเวลาหรือว่าทำงานเกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยอย่างต่อเนื่อง มันจึงส่งผลร้ายต่อสุขภาพและก็ความเป็นอยู่ที่ดีของวัยทำงานทั่วโลก ทีเนี้ยก็มาถึงประเด็นที่ว่าการทำงานนานๆเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสมองสมองส่วนความทรงจำเนี่ยจะมีประสิทธิภาพลดน้อยลงจริงหรือไม่จริง ก็คือนอกเหนือจากผลกระทบที่เราได้กล่าวมาเรื่องด้านสุขภาพเนี่ยการทำงานมากเกินไปอาจทำให้การทำงานของด้านสมองรับรู้ ลดลงยืนยันจากงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารด้านระบาดวิทยา American Journal ที่ทีมวิจัยเนี่ยได้ศึกษานานถึง 5 ปี โดยการทำการทดสอบเชิงเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์กับผู้ที่ทำงาน 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพื่อประเมินความสามารถของด้านสมองในด้านความฉลาดการจดจำคำพูดและก็การจดจำคำศัพท์ต่างๆ ผลการวิจัยพบว่าผู้ที่ทำงาน 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย ความสามารถในการจดจำของเขาหรือว่าคำพูดเนี่ย ต่างๆรวมถึงศัพท์ในทางเทคนิคก็ลดน้อยลงรวมถึงมีความสามารถในการใช้เหตุผลเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะต่ำลงเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยสะท้อนถึงความจริงที่ว่าคนเราจะโง่ลงจากการทำงานที่มากเกินไป ขณะที่ทาชา นักจิตวิทยาองค์กรนักวิจัย นักเขียนหนังสือขายดีของ New York Times เนี่ย เขาก็ได้เขียนในเรื่องของ Bankable Leadership ก็ได้สอดให้เห็นถึงข้อมูลข้างต้น โดยเธอเชื่อว่าหากคนใช้เวลาทำงานน้อยลงเนี่ย พักผ่อนให้มากขึ้น หรือว่ามีเวลาในวันหยุดที่ยาวขึ้นเนี่ย เป็นครั้งคราวบ้างก็ยังดี ก็จะส่งผลให้สามารถทำให้สมองเราเนี่ยปลอดโปร่ง แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทีเนี้ยการเพิ่มชั่วโมงการทำงานเนี่ย มันจะส่งผลให้ productivity ลดลง เพิ่มความเครียด และก็เสี่ยงโรคหัวใจเนี่ยจริงหรือไม่จริง ขณะที่ข้อมูลจาก CNBC เนี่ยก็ได้อ้างถึงผลวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง ระบุว่าการเพิ่มชั่วโมงการทำงานในแต่ละสัปดาห์ที่ไม่เท่ากับการเพิ่ม productivity เนี่ยเสมอไป อีกทั้งยังทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากว่าการทำงาน 50 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย จะยิ่งส่งผลให้เราการทำงานของเราเนี่ยลดลง เมื่อคนทำงานนานถึง 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะบ่งบอกว่าการทำงานของเราอ่ะมันลดลงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราทำงานที่ค่อนข้างที่จะหักโหมหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม สอดคล้องกับผลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะครับผม ที่ค้นพบว่า สุขภาพกายของเราเนี่ยจะเสียหายเนื่องจากการทำงานหนักเกินไป โดยหากผู้คนทำงานโดยเฉลี่ย 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองถึง 35% และเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจถึง 17% เมื่อเทียบกับการทำงานโดยเฉลี่ยที่ 35-40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และนอกจากนี้ยังมีรายงานจาก Go Up Survey ด้วยว่าการที่มีชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานเกินไปเนี่ยยังส่งผลต่อความเครียดจากการเพิ่มขึ้นโดยประมาณ 48% พนักงานออฟฟิศที่ทำงานล่วงเวลาบ่อยๆเนี่ยรายงานว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องเร่งรีบตลอดเวลาแทบไม่ได้มีเวลาพัก ส่วนอีก 52% เนี่ยบอกว่าพวกเขารู้สึกว่าเครียดเป็นอย่างมาก ทั้งนี้มีคำแนะนำจาก Go Up Share Care ว่าหากคุณต้องการวิถีชีวิตและสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยแถมยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขในชีวิต เป้าหมายที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการทำงานให้ต่ำกว่า 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือ 48 หรือ 40 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับผมต่อสัปดาห์ เช่น อาจจะลองลดเวลาการทำงานเนี่ยลงถึง 1-2 ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าจะทำงานที่ทำงานหรือว่าที่บ้านคุณก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล จากหลักฐานการทางการวิจัยเนี่ยผลสำรวจจากหลายแหล่งข้างต้น จึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมวัยทำงานเนี่ยถึงต้องปฏิเสธบริษัทที่มีเงื่อนไขการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ และโหยหาการทำงานถึง 5 วันต่อสัปดาห์เนี่ยให้มากยิ่งขึ้น แม้ว่ามันจะไม่สามารถที่จะทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถที่จะทำได้นะ แต่ว่า เราก็อาจจะมีโอกาสได้มีตัวเลือกให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่ว่าเราอาจจะหันมาสนใจตัวเอง สนใจชีวิตคนรอบข้าง สนใจความสุขของตัวเองมากกว่าชีวิตที่เราทำงานไปวันๆโดยที่สะสมความเครียดไปในตัวเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะส่งผลร้ายต่ออนาคตของเราเองด้วยนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะให้ลองเพื่อนๆเนี่ยลองไป เฟ้นหา งานที่เขาให้ทำ5วันต่อสัปดาห์เนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะเจองานที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเราด้วยนะครับ ให้เราได้บริหารได้ management ได้ work life balance ชีวิตตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งมองดูแล้วว่าการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์เนี่ย ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าเราจะเหลือ วันหยุดเนี่ยแค่วันเดียวเท่านั้น แล้ววันนั้นอ่ะเราอาจจะเอาไปใช้ทำงานบ้าน เอาไปใช้ พาสัตว์ไปหาหมอ หรือว่าพาแม่ไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ซึ่งคุณก็จะไม่มีเวลาว่างให้กับตัวเองแล้วถูกไหมครับผม เราก็ลองเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนความคิดหรือว่าเราก็อาจจะลองออกไปตามหางานที่เหมาะกับตัวเองมากยิ่งขึ้น เผื่อว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องราวของการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตเราบ้าง หรือว่ามันแตกต่างยังไงกับการทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ก็อาจจะเป็นคำตอบให้ได้พอประมาณนะครับผม ก็ฟังกันสนุกสนุกกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปเป็นข้อคิดหรือว่าไปดำเนินชีวิตได้ ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของผมอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีข้อคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะเลือกคอมเมนต์กันที่ด้านล่างกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบกันนะครับผม หากเพื่อนๆชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ MineNonny ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม MineNonny ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม ขอให้ทุกวันเป็นวันที่โชคดีครับ